ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นครับเพราะงั้นอย่าประมาทดีที่สุดอย่างเหตุการณ์นี้รถเทรลเลอร์22ล้อล้อหลังคู่ซ้ายสุดหลุด พุ่งไปชนรถเครื่อง4คันรถเก๋ง1คันตรงแยกไฟแดงกฤษณาถนนกาญจนวานิชเขตเทศบาลเมืองสะเดา เส้นที่จะไปด่านพรมแดนไทยมาเลเซียครับเมื่อช่วง 9:30 นวันนี้ครับดีที่ไม่พุ่งไปชนคนเหตุการณ์นี้ขอขอบคุณคลิปจากตั้มกู้ชีพเด็กไม้ขมนะครับที่ไปรายงานเหตุการณ์พร้อมทีมกู้ชีพไม้ขมเทศบาลเมืองสะเดานะครับที่ไป standby เตรียมพร้อมรับเหตุการณ์ทันทีทันเวลาครับรับชมรับฟังเหตุการณ์สดๆตอนนั้นเลยครับ
สวัสดีครับตอนนี้เป็นเหตุนะครับรถเทรลเลอร์ล้อหลุดนะครับรถเทรลเลอร์ล้อหลุด นะครับโดนมอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็โดนรถเก๋งนะครับ นี่นะครับแยกกฤษณา อันนี้คือล้อนะครับล้อ ข้างซ้าย นะครับความเสียหาย นะครับ แล้วก็เหล็กนะครับแยกไฟแดงกฤษณาเลยนะครับ ใครผ่านมาก็ขับรถช้าๆหน่อยนะครับ เทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ล้อหลุด นะครับ โดนรถเก๋ง1คันมอเตอร์ไซค์ 3-4 คัน ดีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ นะครับเทรลเลอร์คันข้างหน้านะครับที่ตู้เขียวนะครับตู้เขียว เจ้าหน้าที่กู้ชีพมาอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร นะครับ หลุดไป1คู่นะครับคู่หลัง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่นะครับ ล้อหลุดเหลือแต่เพลา นะครับ เหลือแต่เพลา แยกไฟแดงกฤษณานะครับ แล้วก็มาโดนรถเก๋งนะครับมาโดนรถเก๋งนะครับนี่อย่างที่เห็นนะครับรถเก๋งจอดรอไฟนะครับ จอดรอไฟล้อก็มากระแทก โดนเข้าที่ท้ายนะครับได้รับความเสียหายนะครับ แยกไฟแดงกฤษณานะครับ ใครผ่านมาก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ต้องเร็วนะครับ การจราจรติดขัด นะครับเป็นล้อคู่หลังสุดของเทรลเลอร์นะครับหลุดน็อตขาด แล้วก็โดนมอไซค์ 3-4 คัน เข้าไปที่หน้าร้านนะครับ หน้าร้านแถวขาย ซ่อมคอมพิวเตอร์ ติดกันนะครับเป็นร้านเสริมสวยนะครับ ครับ โอเคแค่นี้ครับบ๊ายบายใครผ่านมาแยกกฤษณาก็เบาๆรถหน่อยนะครับ